รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอ แล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไง เธอคือประกายความอยากรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดีย
ไลโคแจมของเรานี้เป็น นวัตกรรมรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนจากแยมธรรมดาเป็นแบบแผ่นนะครับ
ต้องชิมอ่ะสิ
ชื่อที่ประดิษฐ์มีชื่อว่า
Cut
คิด
Clean
น่า
ผมกดเลยดีกว่า อุ๊ย กดผิด
อุปกรณ์ของเรานะครับ มาครอบบริเวณดวงตา เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
น้องเผยไตหมดเลยว่าน้องเอาไอ้แค่อุปกรณ์ ที่มาเจาะรูแล้วน้องจะต่อยอดให้กลายเป็น Product ของน้องได้ยังไง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรอบของการแข่งขันแบบ battle ชื่อว่ารอบดู DO ดูหรือแปลว่าลงมือทำ
ใช่แล้วจ้ะ
ค่ะ
คิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วยนะครับ
คิดก็อยู่ในกระดาษ
ครับ
คิดแล้วก็อยู่แต่ในอากาศ แต่ถ้าลงมือทำเราจะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ดีๆ
ครับ
เจ๋งๆ แบบวันนี้
ที่สำคัญทำมาแล้วก็ได้ลุ้นแบบในวันนี้ด้วยนะครับ
หนึ่งทีมในรอบนี้ค่ะ จะผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบ 10 ทีมสุดท้าย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมาก แต่ละทีมที่ฝ่าด่าน 3 ท่านนี้ได้ต้องไม่ธรรมดา
ครับ
เป็นด่านอรหันต์ของเรานะคะ กูรู 3 ท่าน ดรชิดพี่ดุ๊กและพี่ปอ
รอบดู แต่ละทีมจะต้องออกแบบและจัดทำโมเดลหรือแบบจำลองกลไกของนวัตกรรมที่ได้นำเสนอไป เพื่อสาธิตการทำงานให้กับคณะกรรมการ โดยในรอบนี้จะตัดสินด้วยวิธีการให้คะแนน ทีมที่ได้คะแนนรวมจากคณะกรรมการทุกท่านสูงที่สุด จะได้รับสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบถัดไป สำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะ จะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับที่ 2 จะได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาท และอันดับที่ 3 จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท สนับสนุนทุนการศึกษาโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ตื่นเต้นแทนเลยเพราะว่าน้องๆทั้ง3ทีมนะคะแล้วก็มีทีมหนึ่งที่ไม่น้อง
ครับ ครับ
ทีมหนึ่งนี่หล่อเลยนึกว่ามาแบบเล่นละครหรือไงไม่รู้เดี๋ยวต้องถามเขานะคะ
น่า ครับ
ทีมแรกดีกว่าค่ะทีมนี้สำหรับใครที่ชอบรับประทานแย
ครับ
มปกติก็คือต้องเป็นขวดใช่ไหม
ครับผมใช่ถูกต้อง
เหนียวเหนอะหนะ
แล้วก็มี
ไม้มีช้อน
ไม้ตักมาแล้วก็ทาขนมปัง
แต่คราวนี้แยมจะมาในรูปแบบใหม่เป็นแบบแยมแผ่น
ครับผม ครับ
ใช้ชื่อว่า ไลโคแจม Healthy Slide จากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
นี่ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากทีมไลโคแจมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าในรอบที่แล้วนะครับเราได้นำเสนอแนวคิดมาทีนี้เรามาทำเป็นของจริงนะครับ ที่จะเปลี่ยนแยมแบบตักมาเป็นแยมแบบแผ่นนะครับ ซึ่งแยมแบบแผ่นนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าของแยมนะครับ ให้ใช้งานสะดวกมากขึ้นพกพาได้ง่ายนะครับ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ไม่เลอะเทอะนะครับผม
กระเป๋าเสื้อเลย
ทีนี้ก็จะมานำเสนอเอาวิธีการใช้นะครับ ซึ่งหลายๆคนคงสงสัยแล้วว่าวิธีการใช้นี้มันยากหรือง่ายครับ ความจริงวิธีการเปิดการใช้คือ
ครับ
แค่แกะซองออกมานะครับ แล้วก็
เลยพี่
เปิ
ลอก
ดแผ่นสไลด์เหมือนเชดดาร์ชีสสไลด์นะครับ
ค่ะ
แล้วโปะบนลงหน้าขนมปังนะครับ
อ๋อ อ๋อโปะเลยง่ายๆ
ใช่ครับง่ายๆครับ จากนั้นเราก็ดึงออกครับ
ไม่เปิดมือด้วย
ครับ ไม่เปิดมือครับไม่เลอะสามารถห่อแล้วก็รับประทานได้เลยครับ
นี่คือมะเขือเทศกับสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดมันต้องอยู่ในความเย็นแช่เย็นตลอดไหมคะหรือถ้าอยู่ความร้อนมันจะเยอะมันจะเละเหลวอะไร
ไม่จำเป็นครับ คืออันนี้เราถือมาแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่ไม่ต้องแช่ค่ะ
มันไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิครับ
เริ่มต้นทีมแรกก็เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับกูรูทั้ง 3 ท่านแล้วนะครับ นอกจากจะเตรียมตัวมา present เป็นอย่างดีแล้ว ยังมีการนำผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาให้กูรูทั้ง 3 ท่านได้ชิมกันอีกด้วย แต่การแข่งขันของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของการแข่งขันชิงความเป็นหนึ่ง เพื่อจะเป็นตัวแทนของทีมเข้าไปสู่การแข่งขันในรอบต่อไป และตอนนี้ทีมที่ 2 ของเราก็พร้อมกันอยู่แล้ว สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาจะทำให้กูรูของเราสนใจได้ไหม ไปชมพร้อมๆกันกับสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Cut Keep Clean ครับ
ครับปัญหาการตัดซองกาแฟจะหมดไปด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ Cut Keep Clean นะครับ
ครับจากที่รอบที่แล้วนะครับเราเสนอเรื่องของแบบร่างไปแล้วเนี่ยนี่เรากลับไปทำนะครับลองทำแบบโมเดลขึ้นมาซึ่งหลักในการออกแบบเนี่ยเราวางไว้3ข้อใหญ่ๆคือ1นะครับจะต้องรวมนะครับเครื่องมือคือการตัดไม่ว่าจะเป็นกรรไกรหรือมีดไว้ กับถังขยะด้วยกันเพราะประหยัดเนื้อที่และก็รวมอุปกรณ์ที่ต้องชิ้นส่วนการใช้งานครับ
ครับมาดูหลักการทำงานนะครับเพียงแค่เรานำนะครับซองเครื่องดื่มกาแฟหรือว่าโอวัลตินก็ตามนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้นะฮะใส่เข้าไปครับ นะครับแล้วก็ตัด เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เทใส่แก้วนะครับไม่หกไม่เลอะไม่เทอะนะครับแล้วก็สะดวกแล้วก็สะอาดด้วยแล้วก็หยอดขยะลงไปในนี้นะครับซองที่ตัดเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ยังนำนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ซองที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยนำมาประดิษฐ์เป็นศิลปะประดิษฐ์จำหน่ายได้ด้วยนะครับมีถุงเก็บขยะเรียบร้อยข้างใน
ข้างใน
คือข้อ2เนี่ยคือเราเน้นให้การใช้งานง่ายเพราะหลักการกดเนี่ยทุกคนเข้าใจหมดนะครับส่วนข้อ3เนี่ยนะครับเรามองไปถึงเรื่องของการดูแลรักษาด้วยเพราะเนี่ยโครงสร้างต่างๆหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆเราพยายามที่จะให้เปลี่ยนได้ง่ายนะครับไขน็อต2ตัวเปลี่ยนใบมีดได้เลยซึ่งใบมีดก็เป็นใบมีดคัตเตอร์ทั่วไปที่หาซื้อได้ทำท้องตลาดครับ
เท่ากันทุกซอง
ครับ
นะครับ
แล้วขนาดเราออกแบบให้หลายขนาดบ้านใหญ่หน่อยเป็นผู้จัดการหน่อยแขกมาเยี่ยมเยอะคุณเอาอันใหญ่ไว้ได้นะครับถ้าชิวๆนั่งอยู่กับบ้าน เราก็ออกแบบเป็นเล็กๆได้ถึงตัดได้เหมือนกันนะครับรวมถึงเราจะไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของเราอาจจะเพิ่มฟังก์ชันให้วิทยุอาจจะเป็นวิทยุจริงๆก็ได้แต่ตัดได้
จะมีนาฬิกาด้วยนะ
ครับ
หมายว่าวิทยุฟังได้จริงๆแล้วก็เป็นเครื่อง
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ได้ด้วย
นะครับ
ถ้ารอบหน้าเข้ารอบนี้ผมมาแน่นอน
ครับ
โอ้โห
มีการล็อบบี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
อาจารย์นอกเหนือจากตัดซองกาแฟแล้วตัดอย่างอื่นได้อะไรอีกคะขนมขบเคี้ยว
ก็ตัดได้
คือจะบอกว่าซองขนมของอาจารย์ก็ต้องเป็นซองเล็กซองใหญ่ตัดไม่ได้
ซองมาม่าอะไรก็ได้ครับ เครื่องดื่มบะหมี่สำเร็จรูปก็ได้
ขยายขนาด
ขยายช่อง
ขยายช่อง
ขยายช่องเครื่องก็ต้องใหญ่ขึ้นสิคะ
ก็เท่านี้ครับหรือจะเล็กเท่านี้ก็ได้
หมดเวลานะครับ
พี่ปอดูเหมือนจะสนใจสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นพิเศษนะครับยิงคำถามกันรัวๆไปเลย2ทีมผ่านไปตอนนี้เราเดินทางมาถึงทีมสุดท้ายกันแล้วซึ่งทีมนี้ในรอบแรกเป็นทีมที่ได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการนำเสนอจากคณะกูรูเป็นอย่างมาก
หนูจะทำให้ทรงเนี่ยมันเข้ากับดวงตาของเรา โดยจะทำทรงเนี่ยคล้ายๆกับออฟซ่าค่ะ เป็นทรงรีเข้ากับดวงตา
แต่จะบางกว่า
จะบางกว่า โดยใช้หลักการก็คือเป็นเหมือนแว่นดำน้ำอะค่ะ ให้ครอบแล้วก็จะมี
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมพี่ซื้อเลย
เก่ง
ครับ
ครั้งนี้สองสาวจะสามารถพิชิตใจทั้ง3ท่านได้อีกหรือไม่ไปชมพร้อมๆกันกับสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าอุปกรณ์หยอดตาจากวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี
ถึงโมเดลหนูจะไม่สวยเหมือนหน้าตา แต่หนูก็ตั้งใจทำมาเพื่องานนี้เลยนะคะ
นี่
ค่ะ และตัวโมเดลอย่างที่บอกไปในรอบที่แล้วหนูใช้เป็นถ้วยตวงยาสำหรับกินยาของเด็กนะคะ ซึ่งลักษณะในการตั้งเนี่ยจะเป็นตั้งฐานสูงนะคะ แล้วที่สำคัญตรงบริเวณเนี้ยเป็นวงกลม และที่สำคัญแข็งค่ะทำให้กดบริเวณดวงตาของเราเนี่ยอาจจะช้ำได้ อาจจะทำให้ขีดข่วนได้ง่าย แล้ววันนี้หนูดัดแปลงค่ะ เป็นทรงวงรีอย่างที่ท่านคณะกรรมการได้บอกไว้ ตัวฐานตัวข้างนอกหนูจะใช้เป็นพลาสติกแข็ง ซึ่งตัวพลาสติกตัวนี้เนี่ยหนูได้ไปสืบถามประวัติข้อมูลจากโรงงานการผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ไว้แล้ว ก็คือตัวพลาสติกตัวนี้จะทำจากเครื่องมือการทางแพทย์โดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่มีความหนาแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา ก็คือเวลาเราวางเนี่ยมันจะแนบไปกับบริเวณของดวงตาของเราพอดีนะคะเดี๋ยวด้วยลักษณะที่เป็นวงรีเนี่ยค่ะ เวลาครอบกับบริเวณดวงตานะคะ จะทำให้ เราสามารถถ่างดวงตาได้ค่ะ เป็นการกดระยะดวงตา แล้วที่สำคัญการหยอดดวงตาจะมีด้วยกัน 2 วิธี คือหยอดตรงบริเวณเยื่อหุ้มตา แล้วก็บริเวณหัวของดวงตานะคะ และจากที่ดรชิปได้บอกหนูว่าให้หนูกลับไปทำเป็นรูขยาย และสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ แต่ของหนูเนี่ยจะใช้หลักการในการเจาะรูทั้งหมด 4 ส่วนค่ะ ส่วนแรกจะเป็นขนาดของฝายา 3 มิลค่ะ 4 มิล 5 มิล แล้วก็ 6 มิลตามลำดับนะคะ รูแรกเนี่ยหนูจะเจาะบริเวณของปลาย
หัวตาค่ะ
หัวของดวงตา แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นตัวกลางตัวริมค่ะ โดยลักษณะการหยอดเนี่ยผู้ป่วยต้องการหยอดบริเวณหัวตา เราสามารถเลื่อนในการกะระยะได้นะคะ สามารถเลื่อนได้ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาหนึ่งปัญหาที่ดรชิปได้บอกกับหนูไปค่ะ
วันนี้ยากอีกละสำหรับคณะกรรมการ
ใช่ครับ
ทีมไหนจะผ่านเข้าไปสู่รอบ 10 ทีมสุดท้ายนะคะ ก่อนจะไปตัดสินตอนนี้ขอฟังคำแนะนำจากกูรูในรอบนี้กันก่อน พี่ปอก่อนเลยก็ได้ค่ะพี่ปอ
ค่ะ
หลังจากบริโภคขนมปังไปแล้ว
ก็ ได้ทานแล้ว
ครับ
คือแบบว่าผิดคาดเลยดิฉันคิดว่าพอเป็นแผ่นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่รสชาติมันอาจจะแตกต่างจากแยมที่เคยทานแต่เหมือนแยมเลยคุณทุกอย่าง รสชาติดีใช้ได้เลยนะคะที่สำคัญก็สะดวกพอทานกับขนมปังก็เหมือนแบบเราแปะขนมปังทานได้เลยแล้วก็พกไปไหนมาไหนได้คิดว่ารสชาติดีเป็นนวัตกรรมด้านอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนของอาจารย์ก็คงไม่มีอะไรมั้งฮะของอาจารย์ก็แค่บอกว่าถุงขนม
ครับผม
มาตรฐานแค่สูง
อย่างที่บ้านต้องบอกว่าที่บ้านไม่ทานกาแฟซองก็เลยเรียกร้องขอแบบเป็นถุงขนม
ครับได้
เพราะที่บ้านจะทานขนมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เพิ่มขนาดครับ
ถ้าแค่ขยายใช่ค่ะขยายช่องเพิ่มขนาดเท่านั้นเอง
เพิ่มขนาดให้ครับ คือให้มันอเนกประสงค์มากขึ้นครับ
ค่ะนะคะส่วนอีกทีมนึงชอบการพูดของเขาอ่ะ เนี่ยน้องสามารถไปเป็น MC ได้เลยนะ
ใช่
เขาอธิบายแล้วเขาก็ต่อยอดจากที่ดร.ชิดเคยไป แนะนำนะคะว่าแล้วก็อธิบายต่อยอดมาก็ถ้าหากว่าทำได้จริงๆอย่างที่หนูพูดน่าสนใจมากทีเดียว
ค่ะ
นะคะ
พี่ดุ๊กค่ะ
ก็เจ๋งทุกทีมนะครับค่อนข้างจะหนักใจเหมือนกันในเรื่องของแยมจริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะชอบทานแยมที่มันเป็น homemade อะ นึกออกไหมครับ มันก็เลยอาจจะเสียเสน่ห์ตรงนั้นไปหน่อยนะแต่ในแง่ของชีวิตปัจจุบันมันก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ารักที่จะกินแยมจริงๆแล้วก็พกพาไปอะไรได้สะดวกเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้ไอ้รูปแบบของขวดแยมการตักหรือลักษณะของการกวนแยมอะไรพวกนี้เสน่ห์พวกนี้มันอาจจะหายไปนะก็คิดหนักเหมือนกัน ของอาจารย์ก็ ผมว่ามันก็ต่อยอดไปได้ไกลครับ มันทำได้เยอะตัดเอกสารจดหมายทำอะไรได้อีกเยอะนะครับแล้วก็คิดว่ามัน ในแง่ของดีไซน์ก็คงต่อไปได้เยอะ ของน้องก็แก้ปัญหาได้ดี ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
ได้ไม่ได้ต้องตัดสินก่อนครับพี่ดุ๊ก
ด็อกเตอร์ดีกว่าด็อกเตอร์อาจจะมีมุมมองของนักวิทยาศาสตร์หรืองานช่างมาให้กับเรานะคะด็อกเตอร์เชิญค่ะ
เป็นกลไกไม่มีอะไรแต่เพียงแต่ว่างานทั้ง3ชิ้นเนี่ย มีคุณค่างั้นก็ตัดสินใจลำบากมาก
ฟังดูแล้วด็อกเตอร์ก็ชอบทุกทีมเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าผมเป็นคนหลายใจหรือใจง่ายนะผมก็ชอบทุกทีม
เอาละสิครับพอได้ฟังคอมเมนต์จากกูรูทั้ง3ท่านดูเหมือนว่าจะชอบทั้ง3ชิ้นเลยการแข่งรอบนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรอบที่จะสร้างความหนักใจให้กับกูรูของเราเป็นอย่างมากแต่กติกาก็คือกติกา1ทีมเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเข้าไปในรอบต่อไปได้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ทุกสัปดาห์เราจะต้องมายืนเพื่อมีความหนักใจแบบรักพี่เสียดายน้องนะคะ
ครับ
แต่กติกาคือกติกาหนึ่งทีมที่จะได้ไปต่อนะคะในรอบ10ทีมสุดท้ายซึ่งมีแต่ระดับเทพเขารออยู่แล้วนะคะ
เป็นเทพของแต่ละทางของตัวเองด้วยนะครับ
และ
เก่งมาก
ทีมที่จะได้ไปต่อในรอบ10ทีมสุดท้ายได้แก่ Cut Keep Clean วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยานะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อาจารย์ยืนตรงนี้เลยนะคะและนะคะจากการตัดสินของคณะกรรมการนอกจากอาจารย์จะได้ไปต่อในรอบ10ทีมสุดท้ายแล้วอาจารย์รับทุนต่อยอดไอเดีย 10,000 บาทจากอพวช.
ยินดีด้วยนะคะ
ครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ถึงแม้ทีมงานจะพยายามให้อาจารย์สละสิทธิ์อาจารย์ก็ไม่ไป
ไม่ไปนะครับทำทุกวิถีทาง
ผม ถ้าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็มาใหม่
โอ้โห
อาจาร ย์พูดให้กำลังใจหน่อยเพราะอาจารย์มาแข่งกับเราหลายครั้งแต่ว่าไม่ใช่ผู้ชนะบางที
ครับผมบางที
ถ้าสมมุติว่า
ใช่
ทีมที่มาแข่งแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ชนะอาจารย์จะมีวิธีคิดยังไงคะถ้าเราไม่ไปถึงฝัน
ให้กำลังใจตัวเองยังไงครับ
คืออย่าท้อถอยครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสนะครับอย่ารอให้โอกาสมาหาเรา
ครับ
นะครับเราต้องวิ่งเข้าไปหาโอกาสนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่ง
และ ถ้าผิดหวังต้องท้อไหมอาจารย์
ไม่ท้อครับเพราะว่าผมมาเวทีนี้น่าประมาณ10
นี่
กว่าครั้งได้
ใช่ที่ผม
10 กว่าครั้ง
นะครับ10 กว่าครั้งได้แล้วก็มีทั้งเสียใจมีทั้งดีใจนะครับมีทั้งได้รางวัลไม่ได้รางวัลแต่ผมก็ไม่ถอยครับ
ประกาศไป
นี่คือนักสู้จริงๆนะคะปรบมือให้อาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นให้กำลังใจน้องๆทั้งสองทีมเพราะว่า
นี่
มุ่งมั่นจริงๆ
จ้ะ
ขอแสดงความยินดีกับทีม Cut Keep Clean ที่ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มเข้าแข่งขันในรอบต่อไป ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ถึงการแข่งขันของเราจะจบลงแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับ เพราะช่วงหน้าพี่เชนธนาจะพาไปชมไอเดียแซบแต่ว่าจะแซบแค่ไหนต้องติดตามชมด้วยกันนะครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเชนธนาเช่นเคยนะครับในช่วงไอเดียแซบนะฮะเห็นผมอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องข้าวแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ข้าวธรรมดานะครับเป็นข้าวที่ครบถ้วนสมบูรณ์จัดเต็มโอ้เต็มรูปแบบไม่รู้จะบอกยังไงนะฮะไปไขความลับพร้อมกันนะครับว่าทำไมมันเต็มเยอะครบทุกสิ่งแบบนี้นะครับทางนี้ฮะ
และชุมชนที่พี่เชนพามาในวันนี้นั่นก็คือ ชุมชนตำบลไร่มะขาม เพราะที่นี่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อปลูกข้าวอย่างเป็นระบบและครบวงจรบนพื้นที่กว่า 1,500 ไร่
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ2ท่านนะครับที่จะมาให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับสวัสดีพี่อุไรแล้วก็สวัสดีพี่บรรพตนะครับสวัสดีนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนตำบลไร่มะขามนะครับซึ่งถือว่าเป็น ที่ที่มีครบ ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะฮะต้องถามใครก่อนดีพี่อุไรไหม เป็นที่มายังไงครับทำไมถึงแบบว่ารวบรวมทุกอย่างมาได้ตรงนี้ครับ
เริ่มจะตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ปี 50 ที่จะตั้งมา
โอ้ก็เป็น10 ปีแล้วเนาะ
ปี 50 จะตั้งมาเนี่ยค่ะก็เราก็เลือกกรรมการอะไรกันณตรงนั้นนะคะเรามีสมาชิกครั้งแรก 22 คน
ครับผมแล้วอย่างปัจจุบันนะ
นะคะ ปัจจุบันนี่ มีเท่าไหร่แล้วคะท่าน
มีอะไรพี่บรรพต
62 คนครับ
ทีนี้ในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของพันธุ์ข้าวเนี่ย
อืม
เราก็มาคิดกันว่าถ้าเราเป็นศูนย์ข้าว
ครับ
แล้วเราเนี่ยคิดกันว่า
ที่เป็น
ใช่คิดกันว่าเราต้อง
ของเรา
ผลิตพันธุ์ข้าว
อืม
ที่เป็นประจำของศูนย์ข้าวเราที่ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนใครจะต้องมาซื้อต้องมาหาต้องมาที่นี่
อืม ครับ อืม
ถ้า เรายังใส่ข้าวที่เหมือนกันทั้งประเทศ
ครับ
ทุกคนคงจะไม่มาจาก ชัยนาทไม่วิ่งมาซื้อข้าวที่ไร่มะขามที่บ้านลาดที่เพชรบุรีหรอกครับเขาก็ซื้อืแถวชัยนาทเพราะว่าแถวนู้นเขาจะความเจริญทางด้านเครื่องจักรกลเขาจะเก่งกว่าที่เพชรบุรีเพราะฉะนั้นก็เลยคิดทำพันธุ์ข้าวกันขึ้นมา
อ ม อืม
1,000 เริ่มต้นที่ 1,000 ก่อน
อืม
โดยได้อาจารย์จากมหาลัยศิลปากร
ครับ
เป็นคนเข้ามาช่วยประสานจาก อาจารย์ที่อยู่สุพรรณบุรีศูนย์วิจัย
และเมื่อได้พันธุ์ข้าวมาแล้วจะให้ครบวงจรก็ต้องไปสีข้าวกันล่ะครับ ซึ่งความเก๋ของที่นี่คือ ข้าวทุกเมล็ดของที่นี่จะไม่ต้องผ่านโรงสีของพ่อค้าคนกลางครับ เพราะที่นี่จะทำการสีกันเองเพื่อไม่ให้ข้าวคุณภาพไปปะปนกับข้าวจากที่อื่น และทำให้สามารถขายได้ราคาดีนั่นเองครับ
โอ้โหนี่ครับอยู่กันหลายท่านเลย
สถานีวิสาหกิจชุมชนไร่มะขาม
สวัสดีครับพี่ๆครับขอ
ครับ
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อนุญาต เอาพี่แอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรานัดกันทั้งหมดนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดี
อันนี้เจอพี่แอมนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีพี่เต้นนะครับแล้วก็รวมถึงท่านกำนันบุญรวมเจริญผลนะครับ
ครับ
ประธานชมรมโรงสีข้าวเพชรบุรี แล้วก็ท่านเกษตรจังหวัดนะครับพี่วันชัยนะฮะ
ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีครับ
นี่ตอนนี้ถือว่าครบองค์ประชุมแล้วนะเป็นการผนึกกำลังที่ทำให้เราเนี่ยได้ช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆนะครับพูดถึงเรื่องของโรงสีดีกว่า
ได้ ครับ ครับผม
หรือว่าทำไมถึงมารวมตัวกัน
ครับผม
แล้วก็ทำไมพี่แอมมาอยู่ตรงนี้ได้
ครับผมได้ฮะก่อนอื่นผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีบ้านเกิดอยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วก็มีจิตอาสาอยากจะมาช่วยชาวนาจังหวัดเพชรบุรีนะครับให้เกิดรอยยิ้มขึ้นมาจนกลายเป็นเสื้อเห็นไหมเขียนว่ารอยยิ้มชาวนาเกิดขึ้นจนเป็นโครงการรอยยิ้มชาวนานะครับก็เป็นคนเพชรด้วยกันก็ต้องช่วยบ้านเกิดเรานะครับอ่ะอยากจะทราบถึงที่มาที่ไปก่อนใช่ไหมฮะว่า
ครับ อืม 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 อ๋ออ๋อนี่ที่ใส่กันเนี่ย อ่า ครับผม ใช่
เอ๊ะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับแล้วเกิดมาเป็นโครงการรอยยิ้มชาวนาได้ยังไงเดี๋ยวให้คุณเต้นเป็นคนแนะนำก่อนเพราะคนนี้เป็นเพื่อนผมที่อยู่ที่เพชรบุรีและชักชวนเข้ามาช่วยกันทำโครงการนี้
ใช่ครับ นี่ ดีเลยครับให้พี่เต้นเล่าเลยครับ
ครับผมอ่ะเต้นอธิบายหน่อยก็ได้ฮะ
โอเคครับ
ครับ
ก็ที่มาของรอยยิ้มชาวนาเริ่มต้นเลยถ้าท่านที่ชมอยู่อาจจะมองว่ารอยยิ้มชาวนามาขายข้าวเปล่านะฮะคือรอยยิ้มชาวนาเนี่ยมีก่อตั้งแล้วก็ริเริ่มมา สักพักใหญ่ๆแล้วก่อนที่โรงสีนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ารอยยิ้มชาวนานี่เราก็อยากสร้างให้
ครับ
รอยยิ้มให้ชาวนามีรอยยิ้มชาวนาในพื้นที่และชาวนาที่อื่นๆอีกในจังหวัดและประเทศไทยของเราเนี่ยมีรอยยิ้มก็เลยเป็นชื่อของรอยยิ้มชาวนาขึ้นมาครับ
ครับ บอกว่าชาวนาที่ ชุมชนที่นี่ที่บ้านไร่มะขามเนี่ยเขามีความเก่งมีความเชี่ยวชาญ
ครับ อืม
ใช่ครับ
เรื่องข้าวแล้วก็มีเรียกว่ามีความสามัคคีมีความตั้งใจจริงๆเราเห็นตรงจุดนี้ด้วยนะฮะมีความ
ครับ อืม
ใช่ครับ
มุ่งมั่นนะฮะก็เลยอยากจะทำให้เกิดโรงสีข้าวซึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีโรงสีข้าวทั้งหมดประมาณ30กว่าโรง
ครับ 30กว่าโรง
แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นของ เอกชน
เอกชน
อ๋อก็จะเป็นการค้าพาณิชย์เอกชนทั่วไป
นะครับแต่มีที่นี่ ใช่ครับแต่ว่านี่แหละคือที่เดียวเลยที่เป็นการรวมพลังกันของชาวบ้านจนกลายเป็นโรงสีนี้ขึ้นมา
โอ้
ต้องบอกว่านอกจากการรวมตัวกันของเกษตรกรแล้วยังได้ความร่วมมือจากส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันหรือเกษตรจังหวัดเองที่เข้ามาให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในเรื่องต่างๆไปจนถึงความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีที่เข้ามาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากข้าวด้วยเช่นกัน
ส่วนในส่วนราชภัฏเพชรบุรีก็จะมีอาจารย์พจนานะครับจะ แนะนำในส่วนของรายละเอียด
อ๋อนั่นก็หมายถึงว่าวันนี้พอพัฒนาปุ๊บนอกจากที่จะเป็นแค่ข้าวสาร
ของผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอด
ใช่ถูก
ปกติเนี่ย
ครับ
ต้อง
ครับ
อาจารย์พจนาถช่วยเราใน
ครับ ใช่
ครับ
เรื่องให้มหาลัยเนี่ยช่วยกันคิดค้นพัฒนาขึ้นมา
ครับขออนุญาต
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้าง
ได้เลยครับ
ให้อาจารย์แนะนำแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
นี่ครับปกติเนี่ยถ้าข้าวทั่วไปเนี่ยเวลาชาวนาทำเนี่ย
ว่ามีอะไรบ้างครับครับ ครับ
ครับ
เราก็ทำที่ดีสุดคือการ
อืม
สีแล้วก็มอบให้กับพ่อค้าคนกลางไป
ครับ ครับผม
ครับ
แต่ลักษณะแบบนั้นเราทำมาตลอดในชาวนาไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลยในส่วนของความเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเราคิดว่าทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าเหนื่อยเนี่ยแต่ก็ได้ผลผลิตหรือมีรายได้ที่สูงขึ้น
ครับ
อืม
งั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยเราเองเนี่ยเรามีโครงการที่เรียกว่าบริการวิชาการ
นะฮะ
ครับ
ในความเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเราจึงลงมาพัฒนาข้าวนะครับ
ครับผม
เราเคยคุยกับชาวบ้านอยู่เสมอว่า ไร่มะขามจะเป็นต้นแบบของการผลิตข้าวที่จะไม่ขายข้าวเป็นกิโล
นี่
แต่เราจะขายข้าวโดยขายข้าวเป็นเมล็ด
และคำตอบของการขายข้าวเป็นเมล็ดนั่นก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นชาจากข้าวในรูปแบบต่างๆโจ๊ก สบู่และอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่มาจากงานวิจัยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นไอเดียแซ่บจริงๆนะครับช่วยทั้งชุมชนช่วยทั้งชาวนานะฮะแล้วก็ช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนในจังหวัดดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียแซ่บอะไรอีกนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ผมว่า เวลาเข้ารอบมาแต่ละครั้งนะครับก็มีผิดหวังบ้างได้เข้ารอบบ้างอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ที่มันตื่นเต้นก็คือว่าเราต้องแข่งกันพร้อมกัน3ทีมนะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน้องๆเก่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอไม่ว่าตัวผลิตภัณฑ์ไอตัวแบบจำลองหรือว่าตัวโมเดลที่นำมาเนี่ยแล้วทุกชิ้นผมว่ามันมีคุณค่าแล้วก็ ซึ่งผมว่า รอบนี้ก็ยากพอสมควรกว่าจะเข้ารอบมาได้ครับก็ขอบคุณท่านกรรมการด้วยครับ
ครับฝากถึงทีมคู่แข่งนะครับ
ใช่
ที่เหลือนะครับก็เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อม
ครับผม
ถ้าไม่พร้อมตัวอย่างมีเห็นแล้วครับ
<laughs>
ทุกคนที่บ้านเนี่ยเคยใช้ตลับเมตร แต่ว่าปัญหาคือบางทีเราต้องยืมดินสอ ยืมปากกามาเพื่อมาตำแหน่ง
ผมจะเสนอสิ่งประดิษฐ์ก็คือ เครื่องมือถอดก๊อกอ่างล้างหน้าซิงค์ล้างจานซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่มากใช่ไหมและไม่มีเครื่องมืออะไรที่สามารถจะ ทำให้มันได้คล่องตัว
เรื่องที่ด็อกเตอร์ได้พูดไปนะครับว่าเตาแก๊สเนี่ยครับใช้มือไขก็ได้ครับนี่ยอมรับจริงครับเพราะมันเป็นแก๊สถังเล็กแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแก๊สถังใหญ่เนี่ยมันจะเปิดได้ยากครับ